ใช่ก็จะไปสู้อาจจะได้เห็น
ฝากอีกรอบฝากอีกรอบ
อ่ะฝากด้วยนะคะสำหรับ 16 มีนาคมนี้นะคะ เวที Miss Fabulous Thailand นะคะ ปี 2024 นะคะ ก็ถ้าใครอยากให้ปิงได้มงกุฎอันนี้นะคะ ก็ฝากโหวตฝากเชียร์นะคะ ปิงลี่เฟมัสนะคะ ให้ได้เป็น Miss Fabulous คนที่ 3 นะคะ ของประเทศไทยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ฝากด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ
พี่ปิงขอ
มาค่ะ
ขอท่าเฟมัส
ต้องมีนะจ๊ะต้องมีนะหนึ่ง
วางการแล้วอ่ะโอเคแล้ว
ต้องมีนะ
มองโซ่แล้ว
พี่ปิงต้องมีนะคะ
พี่ปิงหมุนซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
เสื้อขายดีมากตอนนี้ เสื้อขายดีมากเฟมัสเกิน หลบนิดนึง ด้านขวาหน่อยปิงลี่ด้านขวาหน่อยต้องปิงลี่ปิงลี่ปิงลี่นะลูก ปิงลี่ข้างล่างนิดนึงนะ
ต้องประกอบเพลงนักร้องนิรนาม
ดี ไปนะ
ด้านล่างเลยเหรอ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เซตที่สองหน้าก่อนนะคะ
โอ้นะ คือโดนบีบมาว่าหน้าสดค่ะก็เลยออกเป็นแบบนี้เลย
คือหน้าวันนั้นเลยที่ไป
ใช่แล้วก็เป็นหน้าสดเลย
วันนี้ตัดสินใจมาร่วมด้วยถ่ายทำด้วยเพราะอะไรเนี่ย
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นภาพประวัติศาสตร์กระเทยจริง ๆ แล้วมันก็เป็นวาระสำคัญจริง ๆ ที่ เราจะต้องมา เราต้องได้เห็นแล้วก็ลูกหลานต้องจำสืบไป แล้วก็ต้องทำตามว่าพวกเราต้องรักกันแบบนี้
ค่ะ
มันเป็นภาพของความสามัคคีของประเทศไทย ซึ่งมันเกิดได้ยากมาก ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีภาพนี้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วภาพนี้มันควรที่จะถูกจารึกเอาไว้อยู่ในจดหมายเหตุ
ของหอ
หอแต๋วแตกนะคะ
มาแล้วพี่พศได้ brief เรียงว่าบทบาทประมาณไหนคะสำหรับปิงลี่เฟมัส
ยังเลยค่ะ เมื่อกี้เจอพี่พศก็เจอกันแค่ที่ร้านน้ำสวัสดีทักทายกัน แต่ว่ารู้ว่าพี่พศน่าจะวางบทของเราเอาไว้แล้วนะคะ
มือตบมือวางอันดับหนึ่งเลยไหมคะหรือยังไง
ยังไม่เห็นเลยค่ะ ยังไม่ได้วางยังไม่ได้คุยอะไรกับใครเลย เพราะว่ามาถึงก็ยังวุ่นวายกันอยู่เลย
ค่ะ อย่างวันนี้คือชุดคือในวันนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ชุดในวันนั้นเลยแต่ว่าเปลี่ยนรองเท้าค่ะ
ให้พร้อมลุยนิดนึง
<laughs> ใช่ค่ะ เพราะวันนี้ไปมาหลายงานด้วย
อย่างจริงๆปิงลี่อยากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ รู้สึกยังไงบ้างคะกระเทยไทยนี่คือรักแบบศักดิ์ศรีของตัวเองมากแล้วเราก็พร้อมที่จะสู้แล้วก็ช่วยกันเหลือเกิน
คือเรามีนักเลือด เอ้ยเรามีเลือดนักสู้กันมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว ด้วยความที่เป็นไทยเราถูกปลูกฝังมาให้แล้วว่าเราต้องรักประเทศ เราต้องปกป้องประเทศแล้วเราต้องปกป้องพี่น้องกันเองเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันเลยทำให้พวกเราเนี่ยฮึกเหิมในเรื่องที่เกิดขึ้น แล้วก็ให้ความซีเรียสมากๆ เพราะว่า รูปภาพคลิปที่ทางฝั่งนู้นเขาทำเราเนี่ยมันหยามเกียรติกันมากๆมันทำให้พวกเรารู้สึกว่าดูแล้วพวกเราไม่มีค่าไม่มีค่าความเป็นคนเลยเพราะเอาไปตัดใส่แบบเป็นกิ้งกับถนนเป็นหมาเป็นเหมือเป็นอะไรไปเลยแล้วก็ขึ้นธงชาติอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแค่กลุ่มคนจริงๆนะคะแต่ว่าปิงรู้สึกว่าอันเนี้ยแหละที่มันทำให้พวกเราลุกฮือกันขึ้นมา
อืม ค่ะ
ในครั้งนี้
แต่ฝั่งนู้นจริงๆก็มีการขอโทษขอโพยแล้วบอกว่ารักคนไทยเหลือเกิน I love Thai people
โอ้โห นอนเลย
<laughs> ขอนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
เฮ้ยขอโทษค่ะ
คำขอโทษนี้รู้สึกยังไงคะ
ไอ้เหี้ยหน้าหี
<laughs>
ขอโทษค่ะ
เออ
อ่ะก็ เขาขอโทษในส่วนของการกระทำของเขาแต่แผลมันเกิดขึ้นในจิตใจของคนไทยไปแล้วถึงต่อให้วันนั้นน่ะเรารู้สึกว่ามันปลดล็อกแล้วก็คือเขาก็ได้รับผลของเขาไปแล้วแต่เขาก็รู้สึกว่าคนกลุ่ม20คนนี้มันเป็นตัวอย่างจริงๆของการที่เราจะต้องเข้ามาแล้วเราต้องให้เกียรติเจ้าบ้านต้องเรียนรู้กฎหมายของเขาเรียนรู้กฎหมายบ้านเมืองของเขา
อืม อืม
การขอโทษมันอาจ จะหายแค่บางส่วน
อืม
แต่คนที่โดนกระทำอ่ะมันเป็นแผลติดไปตลอดอยู่แล้ว
ค่ะจริงๆหลายคนก็มองนะคะอย่างแอนนาแอนโทเนียแล้วก็อย่างล่าสุดก็อิงฟ้าบอกว่าไม่อยากแบบให้ใช้ความรุนแรงในการแก้ไขปัญหาแล้วถ้าไม่ใช้ความรุนแรงจะใช้อะไรดีคะในการแก้ไข
ก็การพูดคุยค่ะการพูดคุยการสื่อสารก็เป็นทางเดียวเนาะตามนางงามเลยนะคะก็เป็นทางเดียวจริงๆเพราะว่าถ้าหันหน้ามาคุยกัน ก็มันก็อาจจะดีขึ้น
อืม
ทำให้ใจเย็นลงแล้วค่อยคุยกันก็อาจจะดีขึ้นแต่อันนี้มันแบบว่าทางเขาคิดช้าคิดเร็วไปหน่อยแล้วประกอบกับแบบแรงยุการคบเพื่อนนะคะอันนี้ปิงอยากจะฝากด้วยเนาะถึงกระเทยฟิลิปปินส์นะคะ
อืม
ประเทศไทย มีสำนวนหนึ่งว่าคบคนพาลพาลพาไปหาผิดนะคะคบคนผิด พาไป ค
บัณฑิต
บบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลนะคะเพราะฉะนั้นก็ อยากให้สำนวนไทยอันนี้ฝากไปด้วย
อืม
ให้ไปเป็นคำคมสำหรับเหตุการณ์นี้เลยนะคะเพราะว่าเพื่อนไม่ค่อยดี
ค่ะ นี่เรียกได้ว่ามีคนมาเผยแฉด้วยว่ากลุ่มเนี้ยกร่างมากแม้กับวินมอไซค์หรืออะไรก็ตามอยากให้กระเทยฟิลิปปินส์เนี่ยอยู่ไทยอยู่แบบไหนดี
นักท่องเที่ยวค่ะ
อืม
อย่าอยู่แค่สุขุมวิท11มันแปลกๆนะคะถ้าอยู่แต่สุขุมวิท11อ่ะมันแปลกๆละมันควรที่จะท่องเที่ยวไปเรื่อยๆมันควรจะไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ตรงนั้นตรงนี้ไปที่อื่นบ้างถ้าขอมา30วันแล้วอยู่ที่สุขุมวิท11อ่ะมันแปลกๆ
อืม มันแปลกนะทำอะไรกันนะ
เออนั่นน่ะตีมาทำอะไรเนี่ย
ใช่ไหม เออจริงๆมันเกิดการแบบว่าเสียงแตกขึ้นมากระเทยเราอาจชมกันแต่ชายแท้บางส่วนเขาก็แบบเมาส์จนแบบว่า
ค่ะ
LGBT นี่คือแบบนี้แหละภาพลักษณ์เรากลายเป็นแบบเสียหายลงเมื่อเราไปแบบไปตบตีกันอะไรอย่างเงี้ยยิ่งกลางเมืองด้วย
อืม อ๋อคือจะบอกว่ามันอยู่ที่คนมองเขาไม่ได้เดือดร้อนเขาไม่ได้เดือดร้อนกับความรู้สึกของเราแต่เป็นเราที่เห็นพวกกันเองเนี่ยมันเหมือนเป็นพี่น้องกันจริงๆอะค่ะพอเวลาที่เราเห็นพี่น้องของเราโดนทำเนี่ยคือใจเรามันสั่นแล้วมันยอมไม่ได้อยู่แล้วแต่เขาไม่ได้คิดว่าเขาเป็นพี่น้องเราไง เขาเลยพูดได้เขาถึงไม่ได้เข้ามาถึงความรู้สึก ของเราว่าเรารู้สึกเจ็บปวดยังไงเสียใจยังไงแต่ตั้งแต่เกิดเรื่องขึ้นน่ะคือปิงก็เจอแต่คนที่แบบเข้าใจแล้วก็ให้กำลังใจหมดเลยเอออันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับปิง
อืม โอเคขอบคุณปิงลี่ค่ะเดี๋ยวไปด้านนู้นต่อเหรอโอเคขอบคุณปิงลี่ค่ะ
ที่ ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณ
ขออินเสิร์ตชุดเต็มๆนิด
เอากล้องไหนก่อนคะเอามาค่ะ
ปิงปิงมองกล้องนี้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอากล้องไหนก่อนคะเอามาค่ะ
ปิงปิงมองกล้องนี้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตัวแบบว่าเนาะตัวถูก อ้าวสวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาถ่ายรูปกัน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
แล้ว
เหรอให้พี่หยุ่มจริงๆเหรอ
เออให้หยุ่มจริงให้มันไม่ได้ผสมจริง
พี่หยุ่มอย่างนี้เลยนะ
ขอข้างนี้ด้วยค่ะ
ได้ยังอ่ะ
ขอรูปนึงเดี๋ยวเอาให้สมจริง
เฮ้ยอันนี้เลยเหรอ
หยุ่มเลยแรงๆหยุ่มให้มันกำให้เขาเห็นว่ามันหยุ่มมาก
ปิงแป๊บนึงนะ
กับกล้อง